สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ หลาย ๆ ท่านนะคะ คงติดตามกิจกรรมอบตคลองสานใช่ไหมคะ ซึ่งในวันนี้นะคะตอนนั้นเนี่ยจะพาทุกท่านนะคะไปชมกิจกรรมดี ๆ อีกหนึ่งกิจกรรม นั่นก็คือ โครงการส่งเสริมพัฒนาเด็กและเยาวชนค่ะ ในพื้นที่ตำบลคลองสามประจำปีงบประมาณ 2568 ค่ะ มีน้องๆนักเรียนนะคะ มาร่วมกิจกรรมกับเราถึง 5 โรงเรียนด้วยกันค่ะ1นะคะคือโรงเรียนวัดกลางค่ะ2โรงเรียนวัดเกิดการอุดมค่ะ3นะคะ โรงเรียนบ้านบึงค่ะ4นะคะ โรงเรียนสามัคคีราชบำรุงค่ะ แล้วก็โรงเรียนสุดท้ายนั่นก็คือโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศคลองหลวงค่ะ โดยจะมีการฝึกสร้างสรรค์นะคะ marbling art นะคะ หมวกแล้วก็กระเป๋าถือค่ะ โดยให้น้องๆนะคะ สามารถนำไปต่อยอดในอนาคตได้ ว่าแล้วก็ตามต้นน้ำไปดูค่ะ ว่าเป็นยังไงไปกันเลย
ไม่กรีดลาย จะเรียกลายหินอ่อน สวยไหม สวยไหมคะ สวยมาก
จะมาร่วม paint หมวกกับ paint กระเป๋ากับน้องๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่ม paint หมวกกันก่อนว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นเจลนะคะ ที่ไว้ paint เดี๋ยวเราจะมาใส่สีกันค่ะ เดี๋ยวรอดูเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ไม่ต้องบีบค่ะหยิบได้เลย โอ้ยสวยงาม
ฮารา
โอ้ยสวยมากสวยมาก
ขอบคุณค่ะคุณครูค่ะ สวัสดีจ้า ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อนาวค่ะ
น้องนาววันนี้น้องนาวมาทำอะไรลูก
มาเพ้นกระเป๋าค่ะ
เพ้นกระเป๋านี่มาจากโรงเรียนอะไรอ่ะ
ค่ะ มาจากโรงเรียนวัดเกิดค่ะ
วัดเกิดใช่ไหม paint กระเป๋า เป็นไงวันนี้น้องนาวคิดว่าวันนี้น้องนาวสนุกไหมลูก
สนุกค่ะ
ถ้าครั้งหน้ามีอีกจะมาไหม
มา
มาใช่ไหมแล้วมีอะไรที่อยากทำมากกว่า paint กระเป๋าไหมสมมติที่อยากทำจริงๆอ่ะมีไหม
ทำเสื้อ
โรงเรียนสามัคคีราชบำรุงค่ะ
วันนี้อยากถามว่าวันนี้มาทำอะไร
มา paint หมวก paint กระเป๋า
paint หมวก paint กระเป๋าใช่ไหมช่วยโชว์ได้ไหมว่าตัวเองอ่ะไหนขอดูหมวกก่อนละกัน ไหนหมวกหนูเนี่ยอ๋ออันนี้ค่ะ นี่เลยของหนูอะลูก อันนู้นใช่ไหม นี่โอ้ยสวยมากเลยนะ วันนี้ได้ความรู้ไปเยอะเลยใช่ไหมถ้าครั้งหน้าเนี่ยอบตคลองสามเนี่ยจัดกิจกรรมโครงการดีๆแบบนี้อีกหนูอยากทำอะไรไหมแนะนำได้
paint รองเท้าค่ะ
paint รองเท้าใช่ไหมอุ้ยดีมากเลยอ่ะ
paint เสื้อค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างกิจกรรมวันนี้ได้ทำอะไรบ้างไหนบอกพี่สิ
paint สีสนุกดีครับ
เป็นอะไรนะ
paint สีสนุกดี
อ๋อ
paint สีหมวกค่ะ
หนูอะลูก paint อะไรลูกวันนี้
paint สี
paint สีใช่ไหม paint สีหมวกกับกระเป๋าใช่ไหม วันนี้เป็นไงสนุกไหมคะ
สนุกครับ
สนุกไหมสนุกเนี่ยถ้าครั้งหน้าเนี่ยอบตคลองสามเนี่ยจัดกิจกรรมอีกจะมาไหมมาร่วมกันอีกไหม
มาครับ
ใช่ไหมสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ใช่ไหมได้ความรู้เนาะได้ความรู้นอกโรงเรียนเนาะ
ใช่
แล้วถ้ามีครั้งหน้าเนี่ยอยากจะสนับสนุนให้อบตทำอะไร
หนูอยากจะให้ทำพวกขนมค่ะ
ขนมใช่ไหม หนูอะลูก
พวกเก๊กปับถับร้อยค่ะ
เย็บปักถักร้อยอุ้ยดีเนาะ
ตุ๊กตา
ทุกคนสามารถโชว์ให้กล้องดูได้ไหมเผื่อว่าใครอยากเห็นว่าเป็นยังไงบ้าง นี่เป็นยังไงคะทุกคนค่ะ ค่ะ อยากจะถามว่าวันนี้มีความประทับใจอย่างไรบ้าง
ก็ได้มีความประทับใจค่ะ ได้รู้จักเพื่อนๆโรงเรียนอื่น แล้วก็ได้มาทำกิจกรรมอย่างนี้ด้วย
สวัสดีค่ะครูขาชื่ออะไรคะ
ชื่อนางสาวกิ่งแก้วแก้วตะโกนค่ะ คุณครูโรงเรียนบ้านบึงค่ะ
คุณครูขาวันนี้กิจกรรมที่อบตจัดมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกดีค่ะ ช่วงเช้าอาจจะมีการบรรยายเนาะอาจจะทำให้เด็กง่วงๆแต่ก็ช่วงบ่ายก็คือเหมือนความกระตือรือร้นที่อยากจะทำกิจกรรม เพราะว่าล่อตาล่อใจ <laughs> การทำกระเป๋าอะไรเงี้ยค่ะเหมือนได้เขาได้คิดเองทำเอง
ความสร้างสรรค์
ใช่ค่ะความสร้างสรรค์ของตัวเอง
หลายอย่างนะคะ อาจารย์ประทับใจกิจกรรมนี้อย่างไรบ้างคะ
ก็ทุกๆอย่างเลยค่ะ <laughs> แทบจะทุกอย่างเพราะว่าเหมือนได้เด็กแบบที่เขาแบบชอบตรงเนี้ยบางคนอาจจะแบบไม่ชอบเรียนอยู่ในห้องอาจจะแบบอยากออกมาทำอะไรข้างนอกใช่ค่ะ แล้วเหมือนเขาได้แบบ เหมือนได้ ออกมาสู่โลกกว้างที่ไม่ได้ต้องนั่งเรียนแต่ในห้องอะไรเงี้ย
สวัสดีค่ะ คุณครูขาชื่ออะไรคะ
ชื่อนพมาศขึ้นบรรเลงค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรคะ
มาจากโรงเรียนวัดเกิดการอุดมค่ะ
ค่ะ วันนี้อยากจะสอบถามว่ากิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
กิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมที่ดีค่ะ ส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะในด้านของศิลปะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะนักเรียนบอกว่าชอบมากค่ะ แล้วก็มีในเรื่องของการพัฒนาอาชีพที่จะส่งเสริมให้นักเรียนสร้างอาชีพในเรื่องของการทำหมวก การทำถุงผ้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญยังทำให้นักเรียนมี เขาเรียกการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ
ดีแบบนี้อีกคุณครูจะจัดสรรนักเรียนมาไหมคะ
จัดสรรแน่นอนค่ะ แล้วก็ยินดีอย่างยิ่งค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนตำบล Khlongsam มากๆค่ะ ที่มีกิจกรรมดีๆ แบบนี้ให้นักเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครูชื่อนางสาวศิริรัตน์บินชัยค่ะ ชื่อเล่นชื่อครูแพนค่ะ
ครูแพนขาอยู่โรงเรียนไหนคะ
อยู่โรงเรียนสามัคคีราชบำรุงค่ะ
วันนี้มาทำกิจกรรม ครูแพรคิดว่าวันนี้เด็กๆได้อะไรบ้างคะ
อันดับที่หนึ่งเลยก็คือเด็กได้จินตนาการค่ะ ได้สร้างสรรค์ค่ะ ได้มีการประดิษฐ์ทำกระเป๋าแล้วก็หมวก ซึ่งแบบนักเรียนแบบชื่นชอบมากค่ะใช่
เหมือนมาทำกิจกรรมข้างนอกโรงเรียนอาจารย์ได้ความรู้ด้วย
ใช่ค่ะใช่ ได้ความรู้ด้วยค่ะ
อาจารย์มีอะไรแนะนำอบต Khlongsam ไหมคะว่าครั้งหน้าอยากให้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าครั้งหน้าก็อยากได้เป็นทำพวกขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นพวกแบบ ของที่แบบกระจุกกระจิกอย่างเช่นพวงกุญแจอะไรอย่างเงี้ยใช่ประมาณนั้นค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูค่ะคุณครูชื่ออะไรคะ
ชื่อชุลิพรนุ่นนาค่ะ
คุณครูค่ะมาจากโรงเรียนอะไรคะ
มาจากสารศาสตร์วิเทศคลองหลวงค่ะ
คุณครูค่ะวันนี้กิจกรรมเป็นยังไงบ้างคะ
กิจกรรมวันนี้เอาจริงๆนะสนุกแล้วก็เด็กได้ความรู้ เพราะว่าจริงๆกิจกรรมมันไม่บางทีมันไม่สามารถทำในโรงเรียนได้ ถ้าเรามาเจอแบบว่านักปราชญ์ข้างนอกที่เป็นแบบคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยแบบ มีอะไรดีเนี้ยมาสอนเด็กๆอะเขาก็ชอบ เพราะกิจกรรมเนี้ยเราสามารถไปต่อยอดในโรงเรียนเด็กในโรงเรียนต่อได้
เห็นนะคะเขาแบบชอบทำมาก
ชอบทำแล้วแบบบางทีได้รู้ไงว่าเออสีตัวนี้นะเออมันใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างเราอะจะสอนแค่ในวิชา แต่บางทีเราจะแบบเราจะไม่รู้เทคนิคอะไรอย่างเงี้ยมากค่ะ
มีความประทับใจอย่างไรบ้างคะวันนี้คุณครูคะ
ก็ ประทับใจค่ะคือเด็กได้จริงๆอะเด็กได้ของฝากกลับบ้านด้วยอันนี้ก็คือประทับใจอย่างแรกเลยที่แบบเออทางอบตจัดให้
เป็นไงบ้างคะนี่ค่ะ ที่ต้นน้ำทำเองนะคะเนี่ยของน้องๆนักเรียนนะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมของเราในวันนี้ค่ะ ครั้งหน้านะคะอบต Khlongsam เนี่ยจะจัดกิจกรรมดีๆอีกอย่าลืมติดตามกันนะคะ ครั้งนี้ต้นน้ำต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย